สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะ ทีมของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ได้มา Live สดภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรี ที่ลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยที่จุดนี้นะคะ คือที่โรงแรมมณีจันท์รีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ ถือว่าเป็นจุดที่ 2 ของภารกิจท่านนายกในวันนี้นะคะ จะเป็นการเยี่ยมชมบูธของอาหารที่ได้รับเครื่องหมาย Thai SELECT ค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ยังมีการร่วมรณรงค์เชิญชวนให้คนไทย รับประทานผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ ตอนนี้ท่านนายกนะคะ ก็จะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของโรงแรมนะคะ โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ของสวนรักตะวันอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ เพื่อไปพบเจอกับพี่น้องชาวสวนผลไม้ รับฟังปัญหาและร่วมหาแนวทางในการแก้ไข แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาให้ผลไม้ไทยดังไกลไปที่ทั่วโลกต่อไปค่ะ สำหรับบริเวณที่จุดที่โรงแรมแห่งนี้นะคะ จุดแรกค่ะ ก็จะเป็นจุดของการประชาสัมพันธ์ รณรงค์เชิญชวนให้คนไทยหันมาบริโภคผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ ซึ่งฤดูผลไม้ของพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะ ก็ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายเมษาค่ะ ก็จะมีผลไม้ต่างๆ ทยอยออกสู่ตลาด ที่เป็นที่นิยมก็คือทุเรียน มังคุด สละ แล้วในวันนี้นะคะ ก็ยังมีมะม่วงค่ะ บริเวณด้านข้างของจุดประชาสัมพันธ์รณรงค์การบริโภคผลไม้นะคะ ก็จะเป็นบูธของอาหารของจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่ได้รับเครื่องหมาย Thai SELECT ค่ะ ในส่วนของจังหวัดจันทบุรีนะคะ มีร้านอาหารที่ได้รับเครื่องหมาย Thai SELECT จำนวน 5 ร้านค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็มาเปิดบูธโชว์เมนูอาหารเด็ดให้เราได้รับชมกันทั้งหมด 3 ร้านค่ะ ร้านแรกนะคะ ก็จะเป็นร้านของครัวมณีจันทร์ค่ะ เมนูที่นำเสนอก็คือ มัสมั่นไก่ทุเรียนค่ะ การนำผลไม้คือทุเรียนหมอนทองมาใช้แทนมันฝรั่งค่ะ ซึ่งจะทำให้รสชาติของมัสมั่นนะคะ มีความหอมมันจากเนื้อของทุเรียนหมอนทองค่ะ ขณะนี้นะคะ ทีมท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางใกล้มาถึงจุดของการจับประชาสัมพันธ์เรื่องของการรณรงค์ผลไม้นะคะ นอกจากการประชาสัมพันธ์ผลไม้สดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน เงาะ มังคุด หรือสละ ก็ยังมีผลไม้แปรรูปค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่า ผลไม้ของภาคตะวันออกเราค่ะ ได้รับความนิยมและเป็นที่ชื่นชอบของตลาดโลกเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะทุเรียนนะคะ ที่มีตลาดพึ่งพาตลาดต่างประเทศถึงร้อยละ 75 ค่ะ มีการบริโภคภายในประเทศเพียง 25 เท่านั้น การที่เราค่ะพึ่งพาตลาดต่างประเทศเพียงอย่างเดียวนะคะ ก็ถือว่ามีความสุ่มเสี่ยงค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะความผันผวนทางราคาหรือ การเข้มงวดตรวจสอบเรื่องของสารปนเปื้อน ก็อาจจะทำให้ตลาดมีการชะงักหรือว่าติดขัดได้ค่ะ ถ้าเราร่วมกันนะคะ หันมาร่วมกันบริโภคผลไม้ภายในประเทศ ส่งเสริมให้คนไทยบริโภคค่ะ ตอนนี้นะคะ ทีมของท่านนายกได้เดินทางมาถึงในพื้นที่แล้วค่ะ
ก็ได้เดินทางมาถึงยังบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวท่านนายกจะมาประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้คนไทยบริโภคผลไม้ตามฤดูกาลกันค่ะ ท่านนายกได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ก็มีคณะและทีมงานมาให้กำลังใจท่านเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ด้วยค่ะ จุดแรกนะคะ นำชมผลไม้ไทยนะคะ โดยกรมการค้าภายในค่ะ
ท่านนายกจะร่วมชมผลไม้ไทยโดยกรมการค้าภายในนะคะ
ครับกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็คณะรัฐมนตรีนะครับ ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่ท่านมีความห่วงใยนะครับผลผลิตของพี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของผลไม้นะครับ ท่านได้สั่งการนะครับ ให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านวิชัยนริพพันธ์นะครับ และทางกระทรวงพาณิชย์นะครับจัดเทศกาล Thai food festival นะครับทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่จะให้ท่านช่วยรณรงค์นะครับ การบริโภคผลไม้นะครับผมให้แก่พี่น้องประชาชนครับขออนุญาตครับ
ท่านนายกจะกล่าวเชิญชวนให้คนไทยบริโภคผลไม้ไทยเพื่อเพิ่มตลาดภายในประเทศค่ะ
วันนี้นะคะก็ได้มาเจอกับพี่น้องนะคะชาวเกษตรกรและชาวสวนด้วยนะคะแล้วก็ได้พูดคุยนะคะถึงเรื่องของการส่งออกต่างๆนะคะจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลไม้ไทยนะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะคะจริงๆก็อยากให้คนไทยเนี่ยทานผลไม้ไทยกันเยอะๆนะคะเพราะว่าทั่วโลกจริงๆเขา list ให้ผลไม้เราเนี่ยเป็นผลไม้ที่เป็น favorite นะคะมีชื่อทั้ง King of Fruit มีทั้ง Queen of Fruit นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็ขอให้ช่วยกันทานผลไม้ไทยเยอะนะคะเพราะส่งออกดีแล้วก็อยากให้ในประเทศเนี่ยขายดีด้วยเช่นกันนะคะก็ปีนี้ฝนตกเยอะหน่อยนะคะแล้วก็ผลผลิตก็ออกมาค่อนข้างเยอะก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเกษตรกรและก็ชาวสวนทุกท่านค่ะ
Thai SELECT ครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นโซนร้านอาหาร Thai SELECT ค่ะ
ตราสัญลักษณ์ Thai SELECT ก็เป็นตราสัญลักษณ์ที่กระทรวงพาณิชย์นะคะมอบให้ร้านอาหารไทยที่มีมาตรฐานนะคะเพื่อโปรโมทอาหารไทยนะคะโดยเบื้องต้นเนี่ยค่ะเราก็จะมีการคัดสรรร้านอาหารไทยอย่างน้อยเปิดมาแล้ว6 เดือนมีที่นั่งไม่น้อยกว่า10ที่นั่งนะคะแล้วก็เสิร์ฟอาหารไทยไม่น้อยกว่า 70% ในเมนูนะคะเชฟเนี่ยควรจะต้องเป็นคนไทยถ้าเป็นต่างชาติก็จะต้องอย่างน้อยได้ใบประกาศว่าเรียนอาหารไทยมานะคะ ความสะอาดถูกสุขอนามัยแล้วก็แต่ละสาขาที่จะสมัครก็แยกกันนะคะขณะเดียวกันเนี่ยค่ะตอนนี้เราได้มีการตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะคะให้ปรับตามสัญลักษณ์เนี่ยเป็น3ระดับนะคะเป็น1ดาว2ดาว3ดาวนะคะค่ะมีเกณฑ์การประกวดทั้งหมดจะมี100คะแนน5ด้านนะคะรสชาติอาหารไทย35คะแนนคัดสรรวัตถุดิบ15คะแนนสุขอนามัย10คะแนนบรรยากาศตกแต่ง15และบริการ20ถ้าใครได้ตั้งแต่75ถึง84ได้1ดาวค่ะท่าน <laughs> ก็สุขอนามัยก็สำคัญแต่ว่ามีส่วนอื่นๆที่ถือว่าเด่นต้องเด่นค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะท่านเราก็มีการทำหนังสือเป็น booklet นะคะมอบให้ขณะเดียวกันใครต้องการดาวน์โหลดนะคะเป็นอีบุ๊กแล้วก็มีไลน์นะคะปัจจุบันเรามีร้านอาหาร Thai SELECT ทั่วประเทศค่ะ496 ร้านนะคะปีนี้อยู่ระหว่างเปิดรับสมัครเพิ่มเติมนะคะจะปิดรับสมัคร 15 มิถุนายนค่ะ
รับสมัครเพิ่มเติมอยู่
ค่ะ จันทบุรีมีร้านอาหาร Thai SELECT อยู่ทั้งหมด 5 ร้านนะคะวันนี้ที่มาออกบูธมี 3 ร้านที่มาออกบูธค่ะท่าน
เราเชิญเลยครับ
น่าจะประสานท่องเที่ยวก่อน แล้ว
จริงวันนี้เราจะโปรโมทเที่ยวมาด้วย
ต่างประเทศด้วยค่ะมันก็จะได้รู้ว่าแต่ละจังหวัดมีอันเนี้ยแล้วเพราะว่าใครเป็นจังหวัดไหนจะเริ่มโปรโมทเมืองรอง
เรียนท่านนายกนิดนึงค่ะเรามีการทำงานร่วมกับทททสโลแกนก็คือเที่ยวฟินกิน Thai SELECT ค่ะก็เราก็มีการโปรโมทกันว่าเส้นทางท่องเที่ยวมีร้านอาหาร Thai SELECT อะไรบ้างค่ะแล้วก็จับมือกับเช่นพวกแพลตฟอร์มให้โปรโมชั่นด้วยค่ะ
วันนี้เป็นร้านอาหาร Thai SELECT นะคะโดยปกติแล้วเราจะเสิร์ฟเป็นพวกอาหารพื้นเมืองที่เอาวัตถุดิบมาทำแต่ในช่วงผลไม้เนี่ยเราก็มีการเอาผลไม้เนี่ยค่ะมาทำเป็นอาหารด้วยทำเป็นเมนูสร้างสรรค์ขึ้นมาที่ตัวนอกจากเรื่องของความสร้างสรรค์ทางด้านของเมนูที่เอาผลไม้มาแล้วเนี่ยตัวจริงๆตัววัตถุดิบจริงๆที่เราเลือกมาใช้ค่ะจะเป็นไทยที่ส่งออกได้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการเพิ่ม added value ใช่ค่ะก็มีมัสมั่นทุเรียน ค่ะมัสมั่นทุเรียนก็มีสละมาอย่างนี้ค่ะมา
น้ำมาว่ะ
ท่านนายกชิมสละยำสละ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตพูดต่อไปเลยครับ ขออนุญาตพูดต่อไปเลยครับ
ต่อไปนะคะเป็นจันทร์โภชนาสาขามหาราช
อันนี้เป็นร้านอาหารประมาณ60 ปีนะครับแล้วก็
ส้มตำทุเรียน ส้มตำทุเรียนครับทานก็จะคล้ายๆกับ ทีนี้เราเนี่ยในผมเป็นนักวิชาการเครื่องดื่มด้วยเราเตรียมความจากมาเป็น ในร้านอาหารครับอันนี้สมุนไพรซึ่งจะเป็นกระวานนะครับแล้วมีน้องใหม่ที่เราอยากที่จะผลักดันครับท่านนายกคือตัวมะปี มะปีเนี่ยจะเป็นความเป็น citrus นะครับมันจะเป็นตัวที่ทำให้เข้าถึงคนได้ง่ายขึ้นแล้วก็มันก็จะ balance กับพวกเป็น tropical fruit ตัวอื่นๆด้วยนะครับเราก็เอาพวกนี้มาใช้ ใช้เยอะครับใช้เยอะใช้เยอะ มันหอมครับแล้วก็ความเปรี้ยวเนี่ยเขามีความกลมกล่อมเขาไม่เปรี้ยวโดดเหมือนมะนาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปทำกับอาหารได้หลายๆอย่างเลย ราคาเนี่ยอยู่ที่ตอนนี้ประมาณกิโลละ40-50 บาทครับเอาเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนเนี่ยน้อยกว่าตัวอื่นๆด้วยใช่ครับแล้วก็แม้กระทั่งตัวอื่นตัวหมายความว่าตัวทุเรียนเองหรือว่ามังคุดเองนะครับถ้ามันในสวนเนี่ยเขาสามารถที่จะปลูกควบคู่กันไปได้ มีผลหลายอย่างครับกาแฟโกโก้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วย balance ในสร้าง biodiversity ให้กับจังหวัดได้ดี
ขออนุญาตร้านต่อไปได้เลยครับ
ร้านต่อไปนะคะเป็นร้านรัตนบุรีน้ำตกพลิ้วจันทบุรีเมืองแห่งความอร่อยค่ะ
ค่ะรัตนบุรีน้ำตกพลิ้วจันทบุรีเมืองแห่งความอร่อยค่ะวันนี้นำเสนอเมนูหมูชะมวงรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดเมนูอาหารพื้นบ้านจันทบุรีค่ะได้รับการการันตีความอร่อยสื่อผ่าน ภาพสเก็ตภาพนี้ค่ะได้ Executive Chef จากโรงแรมอโนมากรุงเทพค่ะเชฟสไตลิสต์ชื่อดังค่ะท่านได้ชิมเมนูนี้แล้วก็บอกว่าประทับใจในความเป็นเลิศของรสชาติของเมนูอาหารนี้แล้วท่านก็ได้สเก็ตภาพนี้ให้เป็นที่ระลึกพร้อมลงลายมือชื่อไว้ให้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ มาขออนุญาตมอบรางวัลเลยนะครับ
โอกาสนี้นะคะ เรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนะคะให้เกียรติมอบป้ายตราสัญลักษณ์ร้านอาหาร Thai SELECT นะคะ ซึ่งวันนี้จะมีผู้ประกอบการ3ท่านค่ะ
สื่อถอยยาวๆเลยครับถอยยาวๆเลย
ลำดับแรกนะคะ ร้านครัวมณีจันทร์ค่ะ
ค่ะ3ร้านที่ว่านะคะร้านแรกคือร้านครัวมณีจันทร์ค่ะ โดยเมนูนำเสนอก็คือยำสละสุมาลี
ขอบคุณนะคะลำดับที่ 2 นะคะ
มัสมั่นทุเรียนและทุเรียนเชื่อมค่ะร้านที่ 2ค่ะจันทรโภชนาสาขามหาราชค่ะ
จันทรโภชนา สาขามหาราชค่ะเชิญนะคะ
เมนูที่นำเสนอก็คือยำมังคุดแกงเผ็ดเป็ดย่างเงาะผัดกวานปลากระพงและน้ำส้มมะปรีดค่ะ
และลำดับต่อไปค่ะร้านรัตนบุรีน้ำตกพลิ้วจันทบุรีเมืองแห่งความอร่อยค่ะ
ลำดับที่3 นะคะรัตนบุรีน้ำตกพลิ้วจันทบุรีเมืองแห่งความอร่อยค่ะเมนูที่นำเสนอก็คือหมูชมวงข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ
เชิญผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันกับท่านนายกนะคะ
ค่ะจากนี้นะคะจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันกับท่านนายกแล้วก็ผู้ที่ได้รับป้ายไฟของ Thai SELECT ค่ะ สำหรับ Thai SELECT นะคะ จัดขึ้นโดยกระทรวงพาณิชย์ โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะ ได้ดำเนินการโครงการ Thai SELECT เพื่อเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของอาหารไทยที่มีคุณภาพทั้งในและต่างประเทศค่ะ โดยเครื่องหมาย Thai SELECT นะคะ ถือว่าเป็นตราสัญลักษณ์ที่รับรองว่าร้านอาหารไทยเนี่ยได้มาตรฐาน รสชาติดี คุณภาพและวัตถุดิบ การบริหารจัดการดี แล้วก็มีบรรยากาศของร้านที่ดีค่ะ โดยข้อมูลล่าสุดนะคะ ร้านอาหารของไทยที่ได้รับเครื่องหมายตรา Thai SELECT ค่ะ มีทั้งในและต่างประเทศรวมแล้ว 1,500 แห่งค่ะ ของจันทบุรีเรานะคะ ก็มีด้วยกัน 5 ร้านค่ะ
เสียงเป็นยังไงอะเสียงไม่
ค่ะ ขณะนี้นะคะ ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีในจุดนี้ค่ะ ก็ถือว่าสิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในช่วงบ่ายนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปที่บริษัทดากอนเฟสฟู้ดจำกัดอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีค่ะ เพื่อเยี่ยมชมขั้นตอนการส่งออกทุเรียนและมังคุดไปตลาดต่างประเทศ ทีมงานกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมในทุกช่องทางของกรมประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ ดิฉันขอจบภารกิจนายกรัฐมนตรีในการเยี่ยมชมบูธอาหารที่ได้รับเครื่องหมาย Thai SELECT แล้วก็อยากเชิญชวนให้คนไทยค่ะ ร่วมบริโภคผลไม้ไทยตามฤดูกาลเพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับชาวสวนผลไม้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ